อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมจ้า CBR ห้าสิบ F นะครับ ปีสองพันสิบสามจุดสองสิบห้านะครับของแต่งท่วมๆเลยครับคันนี้คาร์บอนเต็มลำนะครับ ท่อ full นะครับผม CR ครับลั่นๆครับครอบเฟรมข้างคาร์บอนหมดนะครับ ครอบแข้งเครื่องคาร์บอนหมดทั้งสองฝั่งนะครับ สวิงอาร์มนะครับคาร์บอนบังโคลนหลังคาร์บอนนะครับ หล่อมากบังโคลนหน้าก็คาร์บอนนะครับ ชิวหน้าคาร์บอนนะครับ ครอบถังทรงโหนกนะครับผม มีกันลื่นข้างถังนะครับ ตรงที่จับคนซ้อนก็เป็นคาร์บอนนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนเขาเรียกว่า undertail หรืออะไรผมก็จำไม่ได้ นี่นะครับฝั่งนี้คือคาร์บอนหมดเลยครับ สวยมากครับ quickshift นะครับ นี่ครับ ขอบ สวิงอาร์มคาร์บอนนี่นะครับ ครอบแข้งอะไรคาร์บอนหมดนะครับปิดเต็มครับ แฮนด์จับโช้คนะครับกันสะบัดนะครับผม RCB นะครับผมของแท้นะครับ ชุดปั๊มบนแต่งนะครับ ครบหมดปลอกแฮนด์แต่งนะครับคันนี้เลขไมล์ที่สองหมื่นเจ็ดนะครับ ของแต่ง full มากครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง รถ remap มาแล้วนะครับผมลั่นๆเลยหล่อๆเลย อันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับผมของแต่งเกินคุ้มแน่นอนครับ แบริ่งสนามด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวให้ดู ไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับผม สองจุดนะครับนี่ครับหล่อๆเลยครับ คันนี้ราคาที่หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับผม เอกสารครบเล่มโอนะครับหน้าสิบแปดสะอาดนะครับเล่มสวยครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวจะผมจะลงมาที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ